โอ้ย พุ้นพี่น้อง โอ้โห ทาบสาม ทาบสามมื้อนี่ โอ้ย ทาบสามเลยพี่น้อง เอออยู่ โอ้โห โอ้ย เอาแล้วพี่น้องผม แล้วเขียดอุ้มน่ะ พุ้น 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 ผูกสูงๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งกั้นน้ำพุ้น จากน้ำอยู่พุ้นนะครับ บกลงมาพี้ พี้ อุ้ย โพดโพครับ น้ำบกเร็วๆ พี่น้องผม มายามเบ็ดครับ โอ้ย แฮงยมแฮงพี่น้องเอ้ย ยึกยึกยึกคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอา ลุ้นกัน ลุ้นกัน เอา โอ้ เรือพายยากยากพี่น้องผม หรือแม่นหินก็บ่จักเด้อพี่น้อง ต้องลุ้นครับ พุ้นน่ะ แต่หินก็สองก้อนบักใหญ่แล้ว เอาออกอยู่ดอกก้อนหนึ่ง ห่วย เอาออกบ่ได้เด้ อึ๊บ ขออนุญาตปลดหินก่อนพี่น้อง แต่ว่าเผือกลอยอยู่นะครับ น่าสิตัวโตอยู่ บ่มีเหยื่อเสียบนะครับพี่น้อง โอ้ มันย้อนแสง ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ ยามผิดทางแล้วงั้น ก็นั่นติงเด้อล่ะพี่น้อง บ่แม่นตั๋วพี่ตั๋วน้อง พุ้น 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 พี่น้องผม ปลาหยัง ปลาหยัง อุ้ย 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 ปลานกเขาครับ ปลานกเขาอีกแล้ว เอา ยก อุ้ย หลุด โอ้ย อุตส่าห์ว่าสิยกขึ้นโลดพี่น้องเอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ย บ่ได้เลียครับ หมดแล้ว มีตัวเดียวหั่นบ่ โอ้ย มีอีกอยู่พี่น้อง เอา มีให้แก้มืออยู่ โอ้โห โอ้ย เอาแล้วพี่น้องผม เทโพครับผม ปลาปึงครับ นั่น โอ้ โอ้ อึ๊บ พุ้น โอ้ย ตัวสวยงามครับพี่น้องผม โอ้ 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 เซาดิ้น เซาดิ้น โอ้ โอ้ย คือตัวงามแท้วะ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาเทโพครับ หูดำๆ เอา ถือว่าเข้าล็อกนะครับ ประสบผลสำเร็จอยู่ อุตส่าห์พลาดปลานกเขาไปหั่น ไส้เดือนครับ เหยื่อเด็ด เหยื่อขอบจักรวาล จารย์วู มันคือปลดยากแท้วะ เดี๋ยวไปปล่อยบ่อ นี่นะครับ สวยงามพี่น้องผม เทโพ ใส่เคิ่งโลนะครับ อ้าว มีอีกบ่ โอ้ย พุ้นพี่น้อง โอ้โห ทาบสาม ทาบสามมื้อนี่ โอ้ย ทาบสามเลยพี่น้อง เอาไหม เอาไหม ตัวแรกหลุดไป ตัวสองได้ ตัวสามก็ต้องได้ โอ้ ตัวใหญ่กว่าเก่าครับผม เอา ต้องใส่ตัวซอยแล้วงาน ต้องใส่ตัวซอย ต้องใส่ตัวซอยครับผมนี่ แนวตัก อุ้ย เอา โอ้ย หลุดครับผม โอ้ย พลาดสองพี่น้องเอ้ย งานนี่ น่าเสียดายคักเด้ ได้มาตัวเดียวครับ